สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแต้วมิตซู TJ นะคะ วันนี้ค่ะต้นจะพาทุกท่านมาชม Xpander GT ค่ะ ต้องตาโตๆหน่อย เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าหลับตาพูด <laughs> เวลาเราพูดอะไรเยอะๆ แล้วมันเมามันอะเนาะคือต้องไปดูที่ผู้หญิงนะผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะเมากันเนาะผู้หญิงอะเวลาพูดอะไรเยอะๆจะเมามันแบบหลับหูหลับตาพูดแต่แบบจิบปากจิบคอจิบมือ <laughs> อันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ต้นจะพาทุกท่านนะมาชมรีวิวนะคะ มาชมรถเนาะ Xpander GT นะคะ สีดำนะคะ และก็มีการเปลี่ยนกระจังหน้าอัลพาร์ดนะคะ มาพร้อมชุดแต่งนะคะ แบบนี้นะคะ Xpander GT ราคาอยู่ที่ 895,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าอัลพาร์ดแบบนี้นะคะ กระจังอัลพาร์ดและโลโก้สีแดงตรงบริเวณนี้นะคะ อันนี้มาติดมาพร้อมกับตัวรถอยู่แล้วนะคะ และนะคะตัวหนังสือคำว่า Xpander อันนี้นะคะเป็นสีโครเมียมค่ะ ถ้าจะให้ดีเนาะรถสีดำติดตัวโครเมียมมันก็จะขึ้นนะ แล้วก็เข้ากับกระจังอัลพาร์ดนะ แต่ถามว่าตัวหนังสือสีดำรถสีดำเข้ากันไหมนะ รถสีดำเงาแต่ตัวหนังสือเป็นสีดำด้านก็หรูไปอีกแบบหนึ่งนะ และด้านล่างนะคะเป็นชุดแต่งของ Rider ค่ะเวอร์ชันที่ 3 นะคะ เราเห็นกันบ่อยอยู่แล้วเนาะเวอร์ชันที่ 3 ก็คือมีไฟ daylight อยู่ตรงบริเวณด้านข้างนะคะ มีลักษณะตั้งตรง และทุกครั้งที่ทำการเปิดรถนะคะ ตัวไฟ daylight ตรงนี้ก็จะสว่างแบบนี้นะคะ ให้ความสว่างให้กับตัวรถนะ และหลอดไฟด้านหน้าตรงนี้ทำการเปลี่ยนเป็นหลอด LED Minilense ด้วยนะคะ ก็เปลี่ยนแค่หลอดไฟนะคะ ก็จะทำให้ได้รับความสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แบบนี้ส่วนด้านหน้านะคะเดี๋ยวด้านหน้าดูด้านหน้าแบบเต็มๆ เห็นไหมไรเดอร์และกระจังอัลพาร์ดนี่ อันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ของลูกค้านะคะ ลูกค้าชอบแบบนี้ใส่แบบนี้เนาะช่วงนี้อยากจะบอกว่ากระจังอัลพาร์ดมาฮิตอีกแล้วนะ เดี๋ยวไม่บอกว่ากระจังอัลพาร์ดมาฮิตอีกแล้วเพราะว่าสั่งแต่งรถแต่งรถแต่งรถเอาผาดเอาผาดเอาผาดอ่ะอยากจะบอกว่าเอาผัดเอาผัดเอาผัด บางคนก็บอกว่า Xpand รุ่นเอาผาดไม่ใช่ เราต้องบอกว่า Xpand Mini Alphard หรือ X-Phard นั่นเอง ส่วนนะคะด้านข้างของตัวรถนะด้านข้างของตัวรถ ตัวสเกิร์ตตรงนี้นะคะอันนี้แถมให้นะคะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีแถบสีแดงนะคะ แล้วก็นะที่สำคัญนะตรงนี้นะนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมคะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะคะ ก็จะทำให้หรูเข้มไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สูงขึ้นมาอีกนิดนึงจ้า ตรงบริเวณเบ้ามือจับตรงนี้นะคะ ก็เป็นเบ้ามือ Kevlar นะคะนี่สามารถเลือกได้นะชอบ Kevlar ใส่ Kevlar นะคะ เป็นเบ้ามือเทพเนาะอันนี้เนาะเบ้ามือเทพเงี้ยทำไมถึงเรียกเบ้ามือเทพก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรให้มันแบบทำให้จำง่ายๆนะเบ้ามือเทพอ่ะแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ อันนี้เป็นคิ้วกันศาสตร์ scuff plate นะคะ ก็แถมให้นะคะ ส่วนนะคะด้านหลังของตัวรถมาเร็วไปเร็วเค็มเร็ว รอเรือรัวๆเข้าไปพอดีฝนตกไง ด้านหลังของตัวรถนะคะชุดแต่งของตัว Rider เวอร์ชันนี้นะสามารถเลือกได้นะท่อจะมีทั้งหมด3ท่อไม่ว่าจะเป็นท่อเหลี่ยมท่อกลมหรือท่อใบไม้นะคะลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นท่อเหลี่ยมแบบนี้นะคะติดมาพร้อมกับแถมให้นะเซ็นเซอร์ทั้งหมด4จุดนะคะ1 2 3นะคะแล้วก็จุดที่4อยู่ตรงบริเวณนี้เนาะซึ่งตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีตัวบอกระยะนะคะจุดบอกระยะอยู่ด้วยนะเวลาที่เราถอยเข้าใกล้กับตัววัตถุตัวบอกระยะก็จะบอกว่าเหลืออีกกี่เมตรที่จะชนนะคะส่วนกล้องนะคะหลังรถเนี่ยมีพร้อมอยู่แล้วนะคะตรงบริเวณนี้ อันนี้คือติดมาจากตัวรถนะคะกล้องถอยหลัง และนะคะ ตรง <laughs> และนะคะตรงท้ายนะคะตรงบริเวณท้ายนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวโช้คนะคะไฮดรอลิกดีเปิดปุ๊บพุ่งปั๊บแบบนี้ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะง่ายๆนะคะไม่ได้ยากนะคะและนะคะภายในของตัวรถก็จะเห็นว่ามีน้องหมีนี่น้องหมีอันนี้เป็นของกำนัล เป็นของสมนาคุณนะคะน้องหมีเป็นของสมนาคุณไม่สามารถเลือกสีได้นะขอร้องละ <laughs> ถามว่ามีหลายสีไหมก็มีหลายสีอยู่นะคะแต่อย่าเลือกสีกับแต้วเลยนะคะแล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะนี่พยางค์เข้ารูปกระดุมแบบนี้นะคะเป็นตัวแถมให้นะคะปูให้เต็มคันนะคะมีทั้งหมด12ชิ้นเนาะตั้งแต่ด้านหน้ามาจนถึงด้านหลังเลยนะคะเป็นแบบเข้ารูปนะคะทุกครั้งที่เวลาเราพับนะคะเบาะเข้าไปชึบพยางค์เข้ารูปก็จะแนบไปกับตัวเบาะเลยนะคะส่วนนะคะด้านล่างนี้รถคันนี้ช่วงนี้เห็นหลายๆท่านถามว่ารถรุ่นนี้โมเดล22ไม่มีตัว ฐานไม่ใช่ตัวล้ออะไรเหรอไม่มีค่ะรุ่นนี้ไม่มีล้ออะไรนะคะแต่ก็จะมีตัวปะยางฉุกเฉินมาให้นะคะเหมือนคล้ายๆกับปาเจโร่นะคะแล้วก็มาพร้อมกับกล่องเก็บของด้านหลังแบบนี้นะคะเห็นไหมคะใหญ่โตมโหฬารโอ่อ่ากว้างขวางใช้คำว่าโอ่อ่า <laughs> ใช้คำว่าโออาเสมือนประหนึ่งว่าเป็นวังวังหนึ่งไม่ใช่ และนะคะการปิดก็ปิดแบบนี้ และนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะ request นะคะบอกว่าขอไม่เอาจอหน้านะคะอยากจะได้จอหน้าที่เป็นจอติดมากับตัวรถนะคะก็จะเป็นจอที่มาจากมิตซูเลยนะคะและนะคะไม่เอาจอกลางด้วยเพราะว่าจอหน้ากับจอกลางมันลิงก์กันเนาะฉะนั้นนะคะจอด้านหน้าภายในของรถคันนี้นะคะก็จะเป็นจอ original ของตัวรถนะคะแบบนี้นะคะสามารถที่จะลิงก์ Android Auto นะคะหรือว่าตัว Apple CarPlay ได้เหมือนกันนะคะ นี่คือลักษณะของจอด้านหน้านะคะคือ original เลยอะนะคะและนะคะการที่ไม่เอาจอด้านหน้าหรือจอตรงกลางเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะคะอันนี้ก็ทักคุยกันได้นะคะสามารถเปลี่ยนเป็นของแถมอย่างอื่นได้นะคะถ้ากรณีที่ลูกค้า request มานะคะก็บอกแล้วเนาะรถของตัวลูกค้าเองนะคะก็ design by ลูกค้านะคะลูกค้าชอบตรงไหนนะคะอยากแต่งเพิ่มตรงไหนหรือตัดตรงไหนออกสามารถแจ้งได้ทั้งหมดนะคะและนะคะรถคันนี้นะรถคันนี้ ราคาแบบนี้นะคะ สามารถนะคะดาวน์ขั้นต่ำได้อยู่ที่ 39,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีเครดิตดีนะคะ เครดิตดีคือมีประวัติการผ่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะคะ หรือนะคะบ้านรถมอเตอร์ไซค์และยังมีการผ่อนอยู่และมีการผ่อนที่ดีด้วยนะทักถามได้นะคะสำหรับนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทนะคะข้าราชการนะคะ หรือว่าอาชีพค้าขายเจ้าของธุรกิจนะคะ ออกได้หมดนะ และนะคะวันนี้นะคะการรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแต้วด้วยนะคะ และนะคะวันพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าคลิปต่อไปนะคะ เราจะมารีวิวรถคันไหนและเป็นรถของใครวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ